สวัสดีชาว YouTube ทุกคนพบกับผมในช่อง zystem นะครับมาเรื่องของประเด็นพิมรี่พายกัน เวลาพูดถึงพิมรี่พายทำให้ผมนึกถึงพิวดีพายนะฮะเป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของโลกในนามบุคคลนะฮะทีนี้มาถึงประเด็นสำคัญที่เกิดการพูดถึงมาตลอดระยะเวลาเป็นอาทิตย์กว่า ก็ยังถูกพูดถึงเป็นกระแสเป็นประเด็น ก็คือการที่คุณพิมรี่พายเนี่ยได้ไปทำความดีในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เขาเรียกว่าบ้านแม่เกิบอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ไปช่วยเหลือเด็กๆในนั้น ซึ่งก็ทำเป็นคลิปวิดีโอเป็นคอนเทนต์ของเขาหนึ่งในนั้นในการทำความดี ซึ่งคลิปนี้เนี่ยหลายๆคนดูแล้วเขารู้สึกมันรู้สึกกินใจรู้สึกสวยงาม รู้สึกว่าเขาทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากซึ่งแน่นอนว่าหลายๆคนก็มองว่าพิมรี่พายทำได้ดีมาก สวยงามมาก คนส่วนใหญ่เห็นด้วย มองว่าพิมรี่พายทำถูกและพิมรี่พายเนี่ยสื่อให้เห็นอะไรหลายอย่าง ให้เห็นว่ามีคนอีกมากมายที่ยังลำบาก มีอีกหลายส่วนที่ไม่มีไฟใช้ มีหลายส่วนที่รัฐบาลยังเข้าไม่ถึง อะไรประมาณนั้น นั่นคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองแล้วเป็นแบบนั้น ทีนี้พอมีคนเห็นด้วยก็ต้องมีคนไม่เห็นด้วยฮะ คนไม่เห็นด้วยเนี่ยก็มีหลายอย่างมาก ผมก็ต้องขอแยกออกมาเป็น 3 ระดับนะฮะ ระดับแรกก็คือคนที่ไม่เห็นด้วยแบบไม่มีเหตุผลไร้เหตุผลเลยก็คือว่าด่าเอามันไปงั้น หรือว่าทิ้งระเบิด แบบที่ 2 ก็คือคนที่ว่าแบบมีเหตุผลนะ แบบสุดท้ายอันนี้สำคัญมากก็คือคนที่ออกมาแย้งในสิ่งที่คิดว่าตนเองไม่ได้รับความเป็นธรรม ก็คือคนที่ออกมาแย้งว่าจริง ๆ ตัวเองเนี่ยมีส่วนในนั้น แต่พิมรี่พายไม่ได้ให้เครดิต หรือว่าทำเหมือนว่าตัวเองทำคนเดียวอะไรประมาณนั้นอันนี้เรื่องใหญ่มาก อันนี้ต้องมาพูดถึงมาทำเป็นประเด็นกัน เพราะว่าคนส่วนใหญ่ไปเข้าใจผิดเขา คนที่ออกมาแย้งเนี่ยจริงๆเขาก็มีเหตุผลส่วนหนึ่งของเขา แต่คนก็ไปด่าว่าเขา แล้วเขาก็ไม่ได้แย้งอะไรสุดท้ายเขาก็ต้องปล่อยตามไป ทีนี้มาถึงประเด็นแรก คนที่ใช้แบบไม่มีเหตุผลก็คือคนที่ไปทิ้งระเบิด ว่าเป็นพวกสร้างภาพ เป็นพวกเกาะกระแสหรือทำอะไรประมาณนั้นอะเสแสร้งหรืออะไรประมาณนั้น อันนี้ผมมองว่าไร้สาระฮะ ก็อย่างที่เขาได้ออกคลิปมาชี้แจงว่าเขาสร้างภาพจริง แต่อยู่ที่ว่าเขาจะสร้างภาพแบบดีหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะอาชีพเขาต้องสร้างภาพอยู่แล้วอะไรประมาณนั้น อันนี้ผมว่ามองว่าไร้สาระฮะ การที่คุณจะบอกว่าใครสร้างภาพเนี่ยคุณต้องให้เหตุผลเพิ่มเติม ว่าสร้างภาพอะไรแล้วมีเหตุผลยังไงเขาทำยังไงเพื่อสร้างภาพเพื่อให้เกิดแรงชักจูงแล้วเพื่ออะไรในนั้นของเขาอะไรประมาณนั้น อันนั้นโอเคฟังได้แต่อันนี้บอกว่าสร้างภาพแล้วก็ไปเหมือนทิ้งระเบิดให้เขาโอเค อันนี้ก็ว่ากันไปไร้สาระ แบบที่2เนี่ยก็คือคนที่ไปบอกว่าพิมรี่เนี่ยไปทำลายวัฒนธรรม ไปทำลายวิถีชีวิตของเขาของเด็กเหล่านั้น เขามีวิถีชีวิตแบบนั้นก็ดีอยู่แล้ว แต่ไปเปลี่ยนแปลงเขาจะให้เขามีชีวิตแบบคนในเมืองคนกรุงเทพอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ ซึ่งอันนี้ใช่ก็มีเหตุผลอยู่ แต่ในอีกมุมนึงจริง ๆ ก็ต้องมานั่งถกเถียงกันว่าวิถีชีวิตที่เขาอยู่เนี่ยเพราะเขาเลือกไม่ได้ หรือเพราะเขาเลือกแล้ว อันนี้ต้องทำความเข้าใจนะ แล้วก็เข้าใจว่าส่วนใหญ่ก็คงไม่ได้อยากได้แบบนั้น เพราะแบบนั้นมันก็เห็นถึงความลำบากในการใช้ชีวิต ถึงต้องพัฒนามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะไม่ใช่ว่าอดีตคุณใช้หินเป็นมีด ในวันนี้คุณจะใช้เหล็กเป็นมีดไม่ได้ถูกไหมคุณก็ต้องหาอะไรที่มันสะดวกมากขึ้น เหมือนกันฮะ กลางคืนไม่มีไฟฟ้าใช้ ไม่มีไฟส่องสว่าง มนุษย์ถึงได้พัฒนาไง มันคือสิ่งที่ดีอ่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่ผิด มันไม่ใช่ยาเสพติดอะไรแบบนั้นถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นต้องดูด้วยว่าเขารักษาวิถีชีวิตของเขาเองหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่เท่าที่ดูเหมือนว่าไม่ใช่นะ เพราะว่าเขาก็หวังว่าจะให้มีชีวิตที่ทันสมัยมากขึ้น มีความสะดวกสบาย มนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยชอบความสะดวกสบายอยู่แล้ว ยิ่งมีอะไรมาเพิ่มความสะดวกสบาย แต่ถ้าถามว่าอาการที่ไปขึ้นไปติดโซล่าเซลล์ให้เขาเนี่ยทำลายวิถีชีวิตไหม ไม่ฮะ อันนี้ไม่ทำลายวิถีชีวิต เป็นการเพิ่มความสะดวกให้เขาด้วยซ้ำไป จากเดิมกลางคืนเขาอาจจะทำกิจกรรมข้างนอกไม่ได้กลางคืนเขาก็ทำกิจกรรมข้างนอกได้แล้วเพราะมีไฟไม่ได้ทำร้ายวิถีชีวิตแถมไปเพิ่มกิจกรรมของเขามากขึ้นด้วยซ้ำไปโอเคอันนี้ก็คือวิถีชีวิตที่มีเหตุผลอยู่แต่มันก็มีข้อที่แย้งได้อะแล้วก็อีกมุมหนึ่งที่มีเหตุผลก็คือมีคนออกมาบอกว่าการที่พิมรี่พายเนี่ยสื่อออกมาในวิดีโอมันทำให้รู้สึกเกินเลยทำให้เกิดความเข้าใจผิดความคลาดเคลื่อนได้ซึ่งนี้ก็เป็นความจริงนะฮะเพราะว่าถ้าเราไปค้นดูหลักฐานเก่าในรูปเก่าๆในโพสต์เก่าๆที่กศน.แม่เกิบหรือรวมกระทั่งมูลนิธิแต่ละที่เนี่ยเขาไปพัฒนาชุมชนเขาไปช่วยเด็กเนี่ยมีนะเขามีถาดข้าวมีอาหารให้กินมีไข่เจียวให้กินแต่นี้ความเข้าใจผิดคืออะไรก็มีคนอธิบายนะเขามาบอกว่ามันทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนก็คือเด็กเนี่ยเขามีไข่เจียวกินเขาไม่ได้ไม่เคย เขามีแต่แค่เขาไม่ได้เรียกไข่เจียวว่าไข่เจียวเขาเรียกว่าไข่ทอดอะไรประมาณนั้นแต่สิ่งที่สื่อออกมาทำให้คนเข้าใจแบบนั้นใช่ฮะตอนผมดูคลิปแรกๆคือผมรู้สึกโอ้โหมันต้องแบบย่ำแย่มากเขาไม่มีอะไรเลยแล้วรัฐบาลทิ้งเขาอย่างนั้นได้ยังไงนั่นคือความเข้าใจแรกของผมนะแล้วผมก็เลยเข้าไปศึกษาเห็นคนออกมาแย้งออกมาถกเถียงกันก็เข้าไปดูแล้วก็พยายามทำความเข้าใจสรุปคือเขามีกินเขาใช้ชีวิตอยู่เขามีผักกินฮะ กลายเป็นว่าก็คือความเข้าใจผิดแล้วเรื่องว่าไข่เจียวคนก็ออกมาใน Twitter บอกว่าเนี่ยเด็ก ยังไม่รู้จักไข่เลยแต่พอพิมรี่พายเข้าไปทำให้เขารู้จักไข่อะไรประมาณนั้นคือความเข้าใจผิดนะก็อยากให้อะไรที่เข้าใจผิดก็ต้องเข้าใจให้มันถูกอะไรประมาณนั้นส่วนเรื่องไฟฟ้าเนี่ยมันก็มีความเข้าใจผิดอีกว่าเด็กบนนั้นเนี่ยไม่มีไฟฟ้าใช้เลยอันนี้ก็ผิดอีกเพราะว่าเขาออกมาพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีถ้าเราไปย้อนดูหลักฐานมีองค์กรที่เข้าไปพัฒนาชีวิตเขาก็เข้าไปช่วยนะเข้าไปติดโซล่าเซลล์ก็มีไฟก็มีแต่เพียงแต่ว่า บ้านหมู่บ้านใหญ่คือจะมีเฉพาะจุดเฉพาะจุดไม่ใช่ว่าทุกจุดทั้งหมดเขาทำแบบนั้นไม่ได้เขาก็เฉพาะจุดเฉพาะจุดแล้วอนาคตเขาจะมาเสริมอีกเสริมอีกอะไรประมาณนั้นแต่การที่คุณพิมรี่เนี่ยเขาขึ้นไปทำเขาก็ทำอีกจุดหนึ่งที่ไม่มีอะไรประมาณนั้นทำให้คนบางทีก็เข้าใจว่าทั้งหมดไม่มีเลยรัฐบาลไม่เข้าไปช่วยองค์กรไม่มีใครเข้าไปเหลียวแลเลยจริงๆมีแต่เหลียวแลแบบค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าองค์กรเหล่านี้เขาต้องพัฒนาทั้งประเทศนะเขาจะช่วยแต่ละจุดสุ่มไปสุ่มไปเพียงแต่บางทีในคลิปสื่อในคลิปคอนเทนต์อะไรบางอย่างเขาก็แน่นอนเขาต้องสื่อให้เห็นถึงมุมที่ลำบากที่สุดเพื่อให้มันเกิดคอนเทนต์อะไรก็แล้วแต่นั่นก็คือวิธีการแต่โอเคถูกต้องแต่ต้องเกิดความเข้าใจถูกด้วยเราต้องรู้ว่ามันก็มีบางมุมอะไรประมาณนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่มีคนออกมาโพสต์ออกมาชี้แจงให้รู้แล้วก็แน่นอนว่าบางอย่างที่คุณพิมรี่เขาสื่อออกมาในคลิปเนี่ยไม่ได้มาจากการที่เขาพูดบางอย่างนะเขาไม่ได้พูดเองแต่เขาสัมภาษณ์ครูแล้วก็สื่อให้เห็นถึงความเป็นจริงผ่านภาพอะไรก็แล้วแต่นั่นก็คืออีกจุดหนึ่งที่ครูเขาบอกเองว่าเด็กเนี่ยเรียนไม่จบม.ต้นอะไรประมาณนั้นครูเขาบอกเองตรงๆนั่นก็คือสิ่งที่คุณพิมรี่เขาต้องออกมาชี้แจงผ่านไลฟ์ของเขาอีกทีหนึ่งว่าไปฟังใหม่เขาไม่ได้พูดอะไรประมาณนั้นแต่เพียงแต่ในคลิปเนี่ยมันมีหลายจุดที่สื่อออกมาให้เห็นถึงในมุมนั้นทีนี้ตามมาด้วยพอเกิดการช่วยเหลือพอเกิดภาพลักษณ์แบบนี้มันแน่นอนว่าทำให้คนเนี่ยมองว่ารัฐบาลมีปัญหารัฐบาลเข้าไม่ถึงไม่ไปช่วยเหลือหรือหน่วยงานไม่มีใครเหลียวแลอะไรประมาณนั้นอย่างที่อธิบายไปก็มีฮะแต่มันต้องพัฒนาทั้งหมด อันนี้ทำหลายคนก็ไปโยงการเมืองไงฮะเรื่องนี้ถูกหยิบยกเข้ามาโยงถึงการเมืองซึ่งมัน มันก็เกิดข้อถกเถียงหนักมาก เกิดข้อโต้แย้งหนัก แล้วคนที่ไปใส่ไฟไปทิ้งระเบิดใส่คุณพิมรี่เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่แบบเข้าข้างรัฐบาล โพสต์แต่ละโพสต์ก็คือเชียร์รัฐบาลแล้วต่อว่าพรรคก้าวไกลต่อว่าพรรคเพื่อไทยอะไรประมาณนั้นนั่นก็คือทรงนั้นหมดเลยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นใช้โยงการเมืองเพื่อมาโจมตีอีกฝั่งโจมตีพรรคเพื่อไทยบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยครองเขตนั้นมาตั้งนานเป็นส่วนรับผิดชอบของพรรคเพื่อไทยแต่ทำไมเด็กหมู่บ้านนั้นไม่มี อันนี้ก็คือการโยงการเมืองเพื่อมาเล่นเนี่ยส่วนอีกส่วนหนึ่งก็ในทวิตเตอร์ก็เหมือนกันก็โยงรัฐบาลว่ารัฐบาลเนี่ยไม่มีความรับผิดชอบปล่อยให้เป็นแบบนี้ได้ยังไงอะไรประมาณนั้นมันก็เกิดเป็นกระแสของการเมืองไปด้วย กลายเป็นว่าคุณพิมรี่พายเขาก็ไม่สบายใจเหมือนกัน เขาบอกว่าทำไมต้องเอาไปโยงให้ใช้เป็นเครื่องมือไปด้วย อันนี้ก็เข้าใจนะว่าเขาไม่เห็นด้วย การที่เขาทำความดีเพื่อจะทำความดี ให้คนเหล่านั้นดีด้วยเพื่อคอนเทนต์ของเขา แต่ไม่ได้เพื่อให้เกิดเป็นกระแสการเมืองเปิดเป็นเครื่องมืออะไรประมาณนั้น แต่ก็หลีกเลี่ยงธรรมชาติมนุษย์ไม่ได้ฮะ เพราะว่ากระแสการเมืองในไทยนี่ก็ค่อนข้างดุเดือดนะฮะ ก็ต้องเกิดการแย้งกันไปแย้งกันมา ทีนี้ไอ้ที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยก็คือแบบแรกกับแบบ 2 ก็คือแบบไม่มีเหตุผลไร้สาระกับแบบที่มีเหตุผลเข้าใจได้ ต่อมาฮะก็คือแบบที่เขามองว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเขามองว่าคุณพิมรี่พายเนี่ยเอาความดีความชอบเข้าตัวเองคนเดียว ให้เหมือนว่าตัวเองเป็นคนที่ทำคนเดียวทั้งหมด ซึ่งอันนี้ก็เป็นดราม่าที่ใหญ่มากที่ต้องมาอธิบายกัน ถามว่ามุมมองแวบแรก first impression เนี่ยของเราเวลาดูในคลิปนั้นเนี่ยรู้สึกยังไงสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าใช่ ในการที่ผมดูคลิปของคุณพิมรี่พายคลิปนั้นแล้วเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าคุณพิมรี่เนี่ยเป็นคนเริ่มทั้งหมด คุณพิมรี่เนี่ยคิดค้นขึ้นมาว่าต้องใช้พลังงาน เป็นคนริเริ่มในการสร้างโซล่าเซลล์เป็นคนริเริ่มในการให้เด็กมีชีวิตที่ดี อะไรอย่างเงี้ยแวบแรกเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่จริงๆแล้วมันก็มีความจริงอีกมุมหนึ่งทีนี้พอท่านนี้เนี่ยท่านที่เขาก็ออกมาแย้งเรื่องนี้ว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยคือเขาไม่ได้ลงไปพื้นที่เองนะแต่เพื่อนเขาคนที่รู้จักของเขาเนี่ยขึ้นไป แล้วเขาก็เป็นแรงในการช่วยบริจาคในการช่วยเหลือเป็นกำลังใจ แล้วเขาก็มองว่าเพื่อนเขาเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมนะฮะเพราะว่าเพื่อนเขาเนี่ยเป็นคนริเริ่มเดี๋ยวมารู้ว่าริเริ่มอะไร ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปเป็นครูอาสา เพื่อนที่รู้จักนะของเขาไปเป็นครูอาสา ไปช่วยเหลือเด็กที่นั่นแล้วก็ช่วยมานานแล้ว ระยะเวลาหนึ่งแล้ว ก่อนที่คุณพิมรี่จะขึ้นอะไรแบบนั้น จุดเริ่มต้นคือเขาได้ไปคอมเมนต์ที่หนึ่งก็บอกว่าเอาจริงๆแล้วคุณพิมรี่ทำแบบนี้ไม่ถูก การที่แบบไม่เอ่ยถึงคนอื่น ไม่เอ่ยถึงคนที่เขาขึ้นไปช่วยเนี่ยมันดูน่าเกลียด อันนี้คือโพสต์ของเขาเลยนะ ทั้งที่เขาก็มีส่วนในการรวบรวมเงินบริจาค เพื่อนเขาก็รวบรวมเงินบริจาคมารวมแล้วประมาณ 290,000 กว่าบาท ขึ้นไปด้วย ในขณะที่คุณพิมรี่พายก็เข้าไปทีหลังแหละอะไรประมาณนั้น ทีนี้พอเขามาพูดแบบนี้มาพิมพ์แบบนี้เสร็จเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วย เพราะคนส่วนใหญ่ก็มองว่าแบบนั้นก็ถูกแล้วใช่เพราะคนส่วนใหญ่ก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆไงก็เขาก็โดนต่อว่ากันหนักมากนะด่าแบบอยากมีซีน อิจฉาเขา หรือว่าอยากได้แบบเขาทำไมไม่ไปจ้างทีมตัดต่อเองอะไรประมาณนั้นนั่นคือเขาโดนถล่มแถมคอมเมนต์เสร็จเขาไปโพสต์ในโพสต์ส่วนตัวก็ยังโดนตามต่อว่าอีก แล้วก็มีคนแชร์ไปต่อว่าหน้าเฟซตัวเองอีกไปด่าว่าที่หน้าเฟซอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือคนที่ว่านะส่วนแย้งแบบมีเหตุผลก็มีนะคนก็บอกว่าเอาจริงๆคุณพิมรี่เขาก็ไม่ได้ผิด คุณพิมรี่เขาก็พูดถึงส่วนของเขาไงเขาก็บริจาค500,000เขาก็บริจาคจริงก็ควักเงินตัวเองไงผิดตรงไหน แล้วเขาก็ทำจริง กลายเป็นว่าคุณ 290,000 ก็ส่วนคุณ 290,000 เขาส่วน 500,000 เขาก็ต้องทำส่วนของเขาอย่างเดียวจะมีคุณได้ยังไงเขาไม่ได้เอาเงินคุณมาใช้หรืออะไรประมาณนี้ก็คือมุมที่เข้าใจได้ว่าเป็นแบบนั้นแต่ทีนี้มันมีอะไรที่ลึกกว่านี้ฮะเพราะว่าเจ้าตัวผมเข้าใจว่าเจ้าตัวที่ออกมาแย้งออกมาโพสต์ไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าในจิตใจเขารู้สึกไม่เป็นธรรมจริงๆนะครั้งแรกที่ผมนั่งอ่านโพสต์นั่งอ่านคอมเมนต์เขาเนี่ยผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในนั้นอยากมีส่วนร่วมในนั้นอะไรแบบนั้นแต่ความจริงแล้วผมไปไล่ย้อนอ่านอีกรอบแล้วไปไล่ดูข้อมูลอีกทีที่เพื่อนเขาทำเพื่อนเขาโพสต์เนี่ยผมก็เริ่มจับประเด็นได้ละจริงๆแล้วเราย้อนก่อนไปก่อนหน้านั้นเพื่อนเขาที่บอกว่าเป็นครูอาสาเนี่ยคุณขึ้นไปนานแล้วเขาขึ้นไปก่อนที่คุณพิมรี่พายจะขึ้นอย่างน้อยก็เดือนนึงเต็มๆอ่ะนี่คืออย่างน้อยนะเขาขึ้นไปเป็นครูอาสาเข้าไปช่วยเหลือซึ่งอันนี้จริงๆแล้วเขาเริ่มเปิดรับบริจาคตั้งแต่เดือนตุลานะฮะช่วงกลางๆถึงปลายๆเดือนตุลาเขาเปิดรับบริจาคแล้วแล้วก็ช่วยกันบริจาคระดมจากหลายๆแหล่งมีแม่ชีมีหลายๆคนเนี่ยเข้าไปช่วยกันรวบรวมมาตอนนั้นเนี่ยเงินช่วงที่เขาออกมาเปิดรอบแรกก็คือเงินบริจาคที่เขาตั้งงบไว้ 290,000 กว่าบาทเกือบ 300,000 เนี่ยเพื่อโครงการโซล่าเซลล์นะโครงการโซล่าเซลล์โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำความเข้าใจใหม่นะว่าโครงการโซล่าเซลล์เนี่ยเขาเป็นคนตั้งต้นเป็นคนเตรียมไว้จัดทำจัดเตรียมติดต่อช่างติดต่ออะไรเรียบร้อยเพื่อมาทำโครงการนี้ถามว่าโครงการเดียวกับคุณพิมรี่พายไหมโครงการเดียวกันเลยก็คือหลังคาเดียวกันกับแผ่นเดียวกันอันนั้นแหละที่เขาจะทำแต่แรกเพราะโครงการนี้คุณพิมรี่พายไม่ได้ริเริ่มนะแต่ฝั่งนี้เป็นคนริเริ่มคนที่ไปรวบรวมเงินมาเขาเป็นคนริเริ่มโครงการนี้แต่แรกเขาถึงได้ตั้งงบ 290,000 ไปติดต่อโซล่าเซลล์ทีมงานมาแล้วว่า งบทั้งหมด 290,000 กว่าบาททีนี้พอช่วงเดือนพฤศจิกาเขาก็เริ่มมีการเปิดยอดว่าสะสมรวบรวมมาแล้วได้เท่าไหร่เพราะต้องมัดจำประมาณ 107,000 กว่าบาทแสนหน่อยๆเอาง่ายๆสุดท้ายก็เอาเงินก้อนนี้แหละไปมัดจำไว้เลยเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวก็ค่อยๆรวบรวมมาเรื่อยๆนะช่วงเดือนพฤศจิกาเขาก็เริ่มมัดจำให้กับช่างให้กับทีมงานที่รับติดตั้งแล้วเขาก็ไปจัดหาอุปกรณ์จัดหาอะไรเพื่อมาติดตั้งให้ทั้งหมดต้อง 290,000 นะกลายเป็นว่าเขามัดจำไปก่อน100,000เพื่อให้เตรียมของขึ้นมาติดตั้งตอนนั้นเนี่ยเขาเริ่มเตรียมของกันแล้วเขาติดต่อช่างเรียบร้อยนะฮะเพียงแต่ไม่ได้ขึ้นมายังไม่ได้ขึ้นมาติดตั้งแต่เตรียมขนของเตรียมนู่นเตรียมนี่กันมาเรียบร้อยติดต่อกันเรียบร้อยนะฮะเพราะฉะนั้นช่างที่บอกว่าจะมาติดตั้งคือฝั่งนี้เขาติดต่อไว้นะติดต่อไว้เรียบร้อยแต่ของยังไม่มาโอเคประเด็นนี้เข้าใจนะว่าโซล่าเซลล์เขาเป็นคนเริ่มทีนี้ก็ตามมาช่วงประมาณเดือนธันวาต้นๆถึงกลางๆเกือบกลางเดือนธันวาคุณพิมรี่พายก็ขึ้นมาเพื่อมาช่วยเหลือเด็กด้วยกันคุณพิมรี่พายก็ทำคลิปออกมาในคลิปเพราะอันนี้ต้องเข้าใจไทม์ไลน์เวลานะคุณพิมรี่พายเนี่ยเขาทำคลิปอัพขึ้นบน Facebook บน YouTube เนี่ยเขาอัพขึ้นวันที่8ใช่ไหมฮะก่อนวันเด็ก1วันเขาก็ตั้งใจตั้งค่าให้เป็นช่วงนั้นแหละเพื่อให้เกิดคอนเทนต์ในวันเด็กพอดีเป๊ะแต่ถามว่าเขาขึ้นไปก่อนหน้านั้นแล้วใช่ไหมใช่ฮะเขาขึ้นไปตั้งแต่เดือนธันวาแล้ว ประมาณเกือบกลางเดือนธันวา10 11 12ประมาณนั้นเขาขึ้นไปช่วงนั้นแต่โซล่าเซลล์ก็กำลังจะทำช่วงนั้นพอดีเป๊ะแล้วเขาขึ้นไปพอดีเขาก็ไปทำคลิปนั้นช่วงเดือนธันวานั่นแหละถ่ายหลายๆมุมหลายๆชีวิตแล้วในคลิปเนี่ยอย่างที่บอกเขาบอกว่าเกิดความเข้าใจผิดเพราะว่าในคลิปอะไรฮะถ้าเราดูในคลิปเราจะเห็นว่าคุณพิมรี่พายเนี่ยมีช่วงหนึ่งนะฮะเขานั่งคุยกับใครสักคนหนึ่งลองไปดูฮะจะมีแบบเขาถามว่าเด็กเขาดูไม่มีไฟใช้เลยดูเขาเหมือนคนป่าเขาไม่ได้แบบเนี้ยเหมือนคนลำบากต้องทำยังไงถ้าจะให้เขามีไฟเนี่ยให้มีไฟใช้เราต้องทำยังไงอีกคนที่เป็นคู่โต้ตอบที่เป็นผู้ชายเราไม่เห็นหน้าไม่รู้ว่าใครเขาก็ตอบกลับมาว่าก็โซล่าเซลล์ไง หลังจากนั้นตามมาว่าเขาปลูกผักไม่เป็นเราก็จะทำให้ผักเขาอะไรเงี้ยงบประมาณเท่าไหร่รวบรวมมาเลยทั้งหมดเท่าไหร่อันนี้เขาก็บอกว่า 550,000 งบประมาณคำนวณแล้ว 550,000 ก็บอกโอเคเขาจ่ายเองแล้วเดี๋ยวเขาจะไปขายของอะไรประมาณนั้นจะไปขายของเพื่อได้ทุนตรงนี้กลับมาอะไรประมาณนั้นแหละทีนี้ความเข้าใจณตรงนั้นเราเข้าใจว่าอะไร เข้าใจว่าคุณพิมรี่พายเป็นคนริเริ่มเห็นไหมฮะภาพตรงนั้นมันจะสื่อว่าอ๋อคุณพิมรี่พายเขาก็ถามก่อนว่ามันต้องทำยังไงเขาไม่มีไฟเลยเหมือนไม่มีใครริเริ่มมาก่อนตอบมาเราเข้าใจแบบนั้นว่าโอเคคุณพิมรี่พายเขาเป็นคนริเริ่มโซล่าเซลล์อะไรประมาณนั้นนั่นแหละคือสิ่งที่สื่อเข้ามาในคลิปให้คนเข้าใจในขณะที่จริงๆแล้วเนี่ยโครงการมีมาก่อนกลายเป็นว่าเขาไม่ต้องถามเขาก็จะทำอยู่แล้วคือคุณพิมรี่พายไม่ต้องถามช่างไม่ต้องถามคนที่เป็นอีกฝั่งโต้ตอบเขาก็จะทำอยู่แล้วไงฮะแต่ทำไมเกิดคำถามขึ้นมาว่าต้องทำยังไงอะไรประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นข้อสงสัยเหมือนกันนะผมก็อยากให้คุณพิมรี่พายก็ออกมาชี้แจงเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเป็นยังไงซึ่งช่วงที่คุณพิมรี่พายขึ้นก็อย่างที่บอกฮะทีมอีกทีมหนึ่งที่เขาทำอยู่ก่อนเขาช่วยเหลือเด็กอยู่ก่อนก็อยู่ด้วยนะฮะอยู่คู่กับพิมรี่พายไปด้วยช่วงที่ช่างกำลังก่อสร้างบ้านหลังคาที่ไว้ใส่อินเวอร์เตอร์ใส่โซล่าเซลล์ใส่อะไรก็แล้วแต่หลังนั้นเนี่ยทีมงานชุดแรกเขาอยู่อยู่แล้วนะฮะทีมที่เขาไปช่วยเหลือเด็กเขาอยู่มาก่อนอยู่แล้วเขาเตรียมการไว้อย่างดีส่วนพิมรี่พายก็มาทีหลังใช่ฮะแล้วก็มาร่วมกันมาทำด้วยกันทีนี้ก็เนี่ยแหละคือความเข้าใจผิดว่าโซล่าเซลล์เนี่ยเหมือนพิมรี่พายเป็นคนเริ่มทั้งที่ในคลิปเนี่ยถ้าสิ่งที่ถูกต้องก็คือต้องทำยังไงผมมองว่าถ้าจะให้ถูกต้องก็คือต้องบอกไปก่อนบอกในคลิปเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยโครงการโซล่าเซลล์มีคนเตรียมไว้แล้วแล้วเราก็มาสานต่อด้วยเงินของเราที่สามารถเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้ได้อะไรประมาณนั้นทีนี้ก็อีกมุมนึงว่า 290,000 สุดท้ายเนี่ยตอนแรกเอา100,000มัดจำไปแล้วถูกไหมแปลว่า100,000เนี่ยถือว่าจ่ายค่าโซล่าเซลล์ไปเกือบครึ่งละเพื่อให้มาติดตั้งโซล่าเซลล์แล้วก็อีกครึ่งนึงเดี๋ยวจ่ายไงตอนที่ช่วงติดตั้งก็จะจ่ายแกว่าเพราะเขาจ่ายไปส่วนหนึ่งแล้วทีนี้ก็เหลืออีกประมาณ 190,000 190,000 ตรงนี้เนี่ยครูเจตที่เขาเรียกว่าครูเจตก็คือครูที่เป็นครูอาสาบนนั้นเนี่ยบนดอยบนโรงเรียนนั้นบนที่ที่เด็กๆอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาก็นำไปใช้ส่วนอื่นหลังจากนั้นรวบรวมมาอีกนะหลังจากนั้นกลุ่มแรกทีมแรกเนี่ยรวบรวมมาอีก 190,000 ก็คือเพื่อให้ครบกับ 290,000 ครูเจตก็เลยบอกว่านำตรงนั้นไปใช้อย่างอื่นแล้วกลายเป็นว่าโซล่าเซลล์ก็สุดท้ายก็ติดตั้งโดยที่โซล่าเซลล์ตรงนี้ต้องนำเงินคุณพิมรี่พายเนี่ยมาเสริมจริงๆนะฮะถูกต้องฮะแปลว่าคุณพิมรี่พายเขามีส่วนในการจ่ายกับค่าโซล่าเซลล์นี้แต่ไม่ใช่ทั้งหมดไงฮะความเข้าใจผิดคือทั้งหมดทั้งที่โซล่าเซลล์เนี่ยมัดจำไปแล้วนะอันนี้คือความเข้าใจนะมีใบเสร็จเขามีหลักฐานมีออกมายืนยันทีนี้ก็คือเนี่ยแหละที่ผมอยากอธิบายให้คนเข้าใจว่ามันต้องแยกกันว่าโซล่าเซลล์เดิมทีมีคนริเริ่มมีคนเตรียมไว้แล้วมีคนติดต่อช่างแต่ไม่ใช่คุณพิมรี่พายเนี่ยติดต่อช่างมาเองแล้วก็ขอให้ช่างทำทีนี้มีอีกจุดก็คือช่างที่มาทำเป็นคนที่ทีมแรกติดต่อถูกไหมฮะแล้วช่างท่านนี้เนี่ยเขาทำให้ฟรีนะฮะช่างโซล่าเซลล์เขาไม่คิดค่าแรงค่าติดตั้งเขาเลยนะเขาถือว่าเป็นคนจิตกุศลเหมือนกันเข้ามาทำโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนเพื่อให้เด็กมีความสุขโดยที่ไม่ต้องการออกสื่ออะไรมากนี่ก็คือสิ่งที่ช่างเขาทำแต่ก็อีกมุมนึงก็อาจจะมองว่าอ้าวแล้วช่างทำไมไม่ได้รับคำสรรเสริญด้วยทำไมคุณพิมรี่พายไม่พูดว่าช่างเนี่ยเขาติดตั้งให้ฟรีนะแต่ดูเหมือนมีแต่คุณพิมรี่พายขอบคุณช่างจะมีฉากหนึ่งที่คุณพิมรี่พายยกมือขอบคุณช่างขอบคุณอย่างสูงอะไรประมาณนั้นแล้วก็จับมือแต่ไม่ได้อธิบายว่าช่างเนี่ยเขาติดตั้งฟรีนะอะไรประมาณนั้นอันก็เป็นอีกมุมนึงนะ แต่ว่าก็ต้องอธิบายนะว่าช่างท่านนี้เนี่ยช่างพิสิทธิ์ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะเขาขึ้นมาติดตั้งให้ฟรีเข้ามาช่วยเหลือเด็กเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจนะว่ากลุ่มแรกก็คือมีช่างอยู่แล้วส่วนทีวีที่เด็กได้ดูกันเนี่ยอันนี้เป็นทีวีที่คุณพิมรี่พายซื้อจริงๆนะอันนี้ไม่ได้มีคนไปร่วมทุนแต่คุณพิมรี่เนี่ยเขาเป็นคนเริ่มซื้อทีวีขึ้นมาให้เด็กๆใช้อันนี้คือส่วนของเขานะแล้วก็ครูที่เป็นครูอาสาขึ้นไปเนี่ยเขาก็ได้โพสต์นะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใจบุญอะไรนะก็คือเขาโพสต์ว่ามีผู้ใจบุญมาบริจาคก็คือเป็นทีวีของคุณพิมรี่นั่นเองบางคนก็บอกว่าเอาเด็กเขามีทีวีดูก่อนแล้วเรื่องวันที่อย่างที่ผมบอกไปสับสนเรื่องวันที่ไงฮะคือเขาโพสต์เมื่อประมาณวันที่12มั้งฮะโพสต์เรื่องทีวีเด็กดูทีวีคนก็ไปโยงว่าอ้าวไหนบอกว่าเด็กไม่มีทีวีดูคือนั่นแหละคือช่วงที่คุณพิมรี่เขาขึ้นไปเขาไปช่วยเหลือเด็กก็คือช่วงประมาณ10ต้นๆแต่เขาแค่วางแผนโพสต์ก่อนวันเด็ก1วันเพราะว่าแน่นอนว่าเป็นวิธีการทำคอนเทนต์ของเขาเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่ผมอยากให้เข้าใจก็คือเรื่องนี้แหละที่เขาพยายามจะสื่อออกมาแต่แน่นอนว่าเขารู้สึกว่าไม่เป็นธรรมในใจฮะเขาพูดออกมาได้แต่เขาไม่สามารถอธิบายอะไรได้ละเอียดไงบางคนรู้สึกในใจว่ามันไม่เป็นธรรมอะมันไม่ถูกต้องแต่เขาอธิบายอะไรไม่ได้พออธิบายไม่ได้เสร็จก็ดันยังไปคนไปแซะไปด่าว่าไปโจมตีเขาบางคนก็ด่าแบบเสียหายบางคนก็ด่าแบบแซะทำให้เขาอาจจะรู้สึกเสียใจก็ได้รู้สึกไม่ดีเขาอาจจะรู้สึกไม่ดีก็ได้ กลายเป็นว่าจริงๆแล้วเราต้องมองทั้งหมดว่าทุกๆคนที่ขึ้นไปทำความดีคุณพิมรี่ก็ทำความดีคนที่เขาเป็นกลุ่มแรกเขาก็ขึ้นไปทำความดีโดยที่เขาไม่ได้หวังผลตอบแทนอยู่แล้วเขาขึ้นไปช่วยแต่แรกเขาเป็นคนเตรียมการทุกอย่างเพราะฉะนั้นทุกๆคนเนี่ยคุณได้รับคำสรรเสริญคุณได้รับคำชื่นชมพร้อมๆกันแต่ไม่ใช่พออีกฝั่งแค่ออกมาแย้งเนี่ยต้องโดนต่อว่าทั้งที่เขาก็มีจิตกุศลแต่แรกแต่เขารู้สึกไม่เป็นธรรมแล้วก็ต้องให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่าหลายๆอย่างเนี่ยต้องเกิดข้อสงสัยต่อให้เป็นการทำความดีก็มีข้อสงสัยได้ถ้ามันเป็นข้อสงสัยจริงๆแล้วนำมาพูดคุยกันไม่งั้นก็ถ้าไม่เกิดข้อสงสัยไม่นำไปคิดวิเคราะห์เนี่ยมันก็ไม่เกิดการพัฒนาต่อเนื่องถูกไหมฮะถ้าเราสงสัยอะไรบางอย่างทำให้อนาคตเกิดการพัฒนาแต่ไม่ใช่รอให้มันเกิดกระแสลบก่อนเหมือนกรณีคุณชอนอะไรแบบนั้นรอให้เกิดกระแสลบแล้วค่อยโดนด่าว่าแต่ทั้งที่ตอนแรกก็อาจจะมีผิดปกติคนที่มาตั้งข้อสงสัยช่วงแรกๆก็ผิดอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นคนที่ขึ้นไปช่วยเหลือเนี่ยกลุ่มนี้กลุ่มนั้นก็แล้วแต่เขาควรได้รับคำชื่นชมนะเพราะเขาทำด้วยใจคนที่ควรได้รับคำตอบว่าคนที่ควรประณามต้องคนที่เป็นคนโกงเอาเปรียบคนอื่นเอาเปรียบแบบเนียนๆอะไรก็แล้วแต่นั่นคือสิ่งที่เราควรช่วยกันจัดการแต่เขารอบนี้ก็ช่วยกันทำความดีคุณพิมรี่พายกลุ่มแรกทุกๆคนช่างติดโซล่าเซลล์ทุกคนก็ช่วยกันหมดเลยเพราะฉะนั้นสุดท้ายก็จะบอกว่าการตั้งข้อสังเกตการสงสัยมันเป็นเรื่องที่ดีมันเป็นเรื่องที่ให้เกิดข้อคิดใหม่ๆให้เกิดความคิดให้เกิดวิธีการใหม่ๆบางคนอาจจะบอกว่าไปตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตทำไมให้ปวดหัว วันหนึ่งทำงานมาก็เหนื่อยแล้วอยากหลับ คือสำคัญนะการตั้งข้อสงสัยการได้ความคิดใหม่ๆการหาความคิดใหม่ๆมันสำคัญตรงไหนรู้ไหมฮะเหมือนวันหนึ่งเนี่ยวันนี้คุณทำงาน A งานที่1อยู่เนี่ย พออีกวันหนึ่งเนี่ยคุณไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมคุณได้ข้อคิดได้ความรู้ใหม่ๆทำให้คุณโยงไปสู่งานที่2แล้วคุณก็เพิ่งค้นพบว่าไอ้งานที่2เนี่ยคือความฝันของคุณมาทั้งชีวิตเลยคุณเพิ่งค้นพบตัวเองชอบอันนี้แล้วคุณก็ไปเริ่มดำเนินงานที่2แล้วคุณก็เจริญรุ่งเรือง หรืออะไรแบบเนี้ยเข้าใจไหมนั่นคือความสำคัญแต่ถ้าคุณบอกว่าปวดหัวไม่อยากไปคิดก็ได้แล้วแต่ก็ไม่ได้มีปัญหางานแรกอาจจะดีอยู่แล้วก็ได้แต่นี่คือยกตัวอย่างว่างานที่2จริงๆการคิดอะไรหลายๆอย่างคิดอีกมุมนึงอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ดีทำให้เราพัฒนาความคิดของเราไปอีกขั้นนึงทำให้เรารู้อะไรมากขึ้นอะไรแบบนั้นแต่ถ้าคุณไม่อยากคิดก็ไม่เป็นไรมันก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนอยู่แล้วแต่แค่แนะนำเฉยๆแต่ถ้าตั้งข้อสังเกตแบบไม่มีเหตุผลเหมือนที่ไปบอกว่าอยากดังหรือว่าเป็นพวกสร้างภาพอันนี้ไร้สาระนะฮะคุณต้องให้เหตุผลว่าอะไรแต่ไม่ใช่บอกว่าเขาสร้างภาพไปทิ้งระเบิดผมนั้นไม่ถูกนะดราม่าจริงๆยังไม่ได้จบเท่านี้นะมีอีกเยอะมากอย่างตามมาด้วยเรื่องบอกว่าโซล่าเซลล์เนี่ยแพงเกินไปไหมตัวเองไป search ใน Lazada เนี่ยมันแค่ 5,000 กว่าบาทต่อแผงหนึ่งซึ่ง330 วัตต์ แต่อย่างพิมรี่พายเนี่ยเอามารวมๆกันแล้วมันควรจะประมาณ100,000เองด้วยซ้ำ แล้วมันไปแพงอะไรประมาณนั้นอันนั้นคือมุมหนึ่งสุดท้ายเนี่ยบริษัทผลิตโซลาร์เซลล์ก็ออกมาชี้แจงเองก็บอกว่าเนี่ยมันมีนู่นมีนี่มีค่าใช้จ่ายมีอะไรไม่ใช่ว่าไป search Lazada แล้วเห็นของแบบนั้นแล้วก็จบเลยคือว่ากันไปเขาก็ออกมาชี้แจงกันแล้วว่ามันไม่ถูกต้องนะเป็นความเข้าใจผิดและเป็นการทำให้คุณพิมรี่เสียหายเป็นการทำให้พวกค่ายโซลาร์เซลล์เสียหายด้วยตามมาอีกก็คือคนพูดถึงเรื่องภาษีมีคนบอกว่าคุณพิมรี่พายเนี่ยฉลาดนะรู้จักใช้วิธีการที่ในการลดหย่อนภาษีเพราะว่าสิ้นปีพอดีแล้วอยู่ในช่วงที่แบบการช่วยเหลือเนี่ยได้รับการลดหย่อนเพราะการที่พิมรี่พายมาช่วยเหลือเด็กตรงนี้เนี่ยจะได้รับการลดหย่อนภาษี2เท่าอันนี้เป็นเรื่องจริงนะว่าถ้าเราช่วยเหลือด้วยเงินเนี่ยได้ลดหย่อนภาษี2เท่าจริงแล้วมันอยู่ใน list ด้วยโรงเรียนบ้านแม่เกิบเนี่ยได้ลดหย่อนภาษีจริงนะช่วยเหลือเด็กกลุ่มนี้ซึ่งจริงๆมีเยอะมี list รายการตาม list รายการของกรมสรรพากรเนี่ยได้รับลดหย่อน2เท่านะการที่คุณช่วยเหลือแต่คุณพิมรี่พายจะไม่ได้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณพิมรี่พายเขาไม่ได้บริจาคเงินเขาเข้าไปติดโซล่าเซลล์เลย ติดเป็นสิ่งของตามหลักการจริงๆแล้วสิ่งของไม่ได้ลดหย่อนภาษีได้นะไม่ได้คุณไปซื้อสิ่งของมาให้ลดหย่อนไม่ได้เพราะมันจะคำนวณยากหรืออาจจะเขียนเลขมั่วได้อะไรประมาณนั้นก็ควรจะเป็นเงินยอดเงินโอนไปเท่าไหร่โอนผ่านออนไลน์ก็ได้สแกน QR code โอนออนไลน์ก็ใช้เป็นหลักฐานได้เหมือนกันอันนั้นคุณจะได้ลดหย่อน2เท่าแต่การที่คุณพิมรี่เขาขึ้นไปช่วยเรื่องโซล่าเซลล์พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยอันนี้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นโอเคแหละอันนี้เป็นความเข้าใจผิดว่าเขาทำเพื่อลดหย่อนภาษีอันนี้ไม่ใช่แต่ถ้าบอกว่าเขาทำเพื่อคอนเทนต์ของเขาเพื่อพัฒนาขีดความสามารถในอนาคตเพื่อให้พัฒนาให้ลูกค้าเข้ามาอันนี้ใช่แต่ถ้าบอกว่าภาษีผมว่าไม่น่าใช่สุดท้ายนะอยากจะบอกว่าเรื่องนี้มันดีมาก การทำความดีการเกิดกระแสครั้งนี้มันกระตุ้นให้เรารู้ว่ามีคนลำบากอีกเยอะมีคนลำบากแบบไหนทำให้เราเห็นอีกมุมของชีวิตแล้วก็กระตุ้นให้รัฐบาลทำงานหนักขึ้นให้รัฐบาลรู้จักใช้จ่ายไม่ใช่แบบเอางบประมาณไปใช้มั่วซั่วแล้วทำให้ประชาชนตื่นตัวด้วยประชาชนจะเป็นคนคอยถ่วงดุลรัฐด้วยนะฮะคอยตรวจสอบรัฐเพราะตอนนี้ประชาชนก็มองว่าอ้าวทำไมอยู่มาตั้งนานเนี่ยรัฐไม่เห็นช่วยเหลือประชาชนก็เกิดข้อสงสัยแล้วงบประมาณมีงบประมาณอีกไว้รอบหน้าเดี๋ยวผมค่อยมาอธิบายเรื่องงบประมาณ45ล้านอันนี้จริงๆเขาก็มาชี้แจงแล้วแหละว่าจริงๆงบประมาณตรงนั้นแบ่งเป็น5ที่ซึ่งไม่ได้มีแม่เกิบอยู่ในนั้นนะเพราะบางคนก็เข้าใจผิดอีกว่า45ล้านลงกับแม่เกิบกับแผงโซล่าเซลล์เล็กๆไม่ใช่นะอันนี้ก็เป็นความเข้าใจผิดอีกคือคลิปมันยาวเกินอ่ะไว้รอบหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมมาอธิบายอีกเรื่อง45ล้านว่ามันคืออะไรแล้วมันมีส่วนที่แพงเกินจริงก็ใช่นะแบตเตอรี่นี่คือแพงจนเวอร์แต่ก็เอาเหอะไปรอบหน้าทั้งหมดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ